สวัสดีครับ พบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันอังคารที่ 11 ตุลาคม 2565 นะครับ ตลาดหุ้นไทยถือว่าปิดทำการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะดัชนีปิดที่ 1,562.68 จุด ลดลง 7.89 จุดนะครับ คิดเป็น 0.50% มูลค่าการซื้อขายวันนี้ 51,876.61 ล้านบาทนะครับเรียกว่าวันนี้หุ้นไทยถือว่าปรับตัวลดลงจุดต่ำสุดนะ 1,559.22 จุดเรียกว่าก็มีแรงงัดพยุงกันขึ้นมา ต้องมาดูที่ว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรผมเชื่อว่า เรื่องราวของการกระแสเรื่องราวของเรื่องเฟดที่จะมีการเร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ยก็ต้องมานั่งดูตัวเลขเศรษฐกิจด้วยว่าเขาจะร้อนแรงเพียงใดหรือว่าแรงกว่าที่คาดกันไหมหรือไม่รวมถึงเรื่องราวของสงครามระหว่าง รัสเซียกับยูเครนก็เป็นที่ต้องมานั่งติดตามกันนะเรื่องราวของเฟดโดยเฉพาะในขณะเดียวกันนะอย่างที่เอ่ยไปเมื่อครู่นี้เรื่องราวของเฟดขึ้นดอกเบี้ยผมเชื่อว่าในเรื่องของ คณะของเฟดเองก็คงจะมีหลากหลายมุมมองนะถ้าเกิดว่าเร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ยต้องบอกว่าแรงมากเกินไปก็อาจจะส่งผลกระทบต่อ สภาวะเศรษฐกิจของประเทศได้ในจุดนี้ก็ต้องมาดูด้วยว่าเรื่องราวของดอกเบี้ยเองหรือว่าเป็นปัจจัยต้องบอกว่าตอนนี้ตลาดหุ้นทั่วโลกก็ อยู่ในวังวนแล้วกันอยู่ในมีความ กังวลอกกังวลใจตรงนี้เรียกว่าตั้งทุนก็ถือว่าวันนี้ก็มีการขาย ทำกำไรนะไม่ได้ขายทำกำไรด้วยว่ายอม นะด้วยยอมคัดออกมานะหลายๆหุ้นจะเห็นได้ว่าหุ้นหลายๆตัวก็มีการปรับตัวลดลงเนื่องจากต้องบอกเลยว่าวันพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายนะของสัปดาห์นี้ที่จะมี การซื้อขายในตลาดหุ้นก่อนที่จะหยุดยาวนะครับในวัน พฤหัสแล้วก็วันศุกร์แล้วเปิดอีกทีก็วันจันทร์ตรงจุดนี้ก็ผมเชื่อว่าการบริหารจัดการการลดความเสี่ยงของการลงทุนก็เป็นเรื่องราวที่ นั่นได้ว่าก็ทุกคนก็อยากจะถือเงินสดนะเพื่อที่จะเก็บพลังเอาไว้เล่นในส่วนของสัปดาห์หน้าตรงจุดนี้นะครับวันนี้ท่านสองคุณกรภัทรวรเชษฐ์ครับผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์โนมูระพัฒนสินวันนี้ติดภารกิจนะครับไม่สามารถมาให้มุมมองได้นะครับมาถึงช่วงของ4หุ้นสวิงกันเลยดีกว่านะได้ว่าทีมข่าวของ HOONINSIDE มีการเกาะติดหน้ากระดานนะครับหรือว่ามีหุ้น หลายๆตัวนึงมีความน่าสนใจแม้ว่าภาพรวมตลาดหุ้นนี้จะปรับตัวลดลงแต่ก็มี หุ้นสวิงถือว่ามีความโดดเด่นเริ่มจากตัวแรกนั่นคือตัวของ THG นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ 68 บาท 75 สตางค์นะครับเพิ่มขึ้น1บาท75 สตางค์คิดเป็น 2.61% นะครับส่วนสวิงตัวที่2นะครับ SPAC นะครับเรียกว่าวันนี้ราคาหุ้นปิดที่4บาท44 สตางค์นะเพิ่มขึ้น1บาท2สตางค์คิดเป็น 29.82% ส่วนสวิงตัวที่3นะครับ SCI นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่1บาท95 สตางค์นะครับเพิ่มขึ้น25 สตางค์คิดเป็น 1.71% ส่วนสูตรสวิงตัวที่ 4 นั่นตัวของ Plus นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ 11 บาท 10 สตางค์นะเพิ่มขึ้น 50 สตางค์คิดเป็น 4.72% นะครับนี่คือ 4 หุ้นสวิงผมเชื่อว่านักลงทุนถ้าเกิดว่าอยากตะลุมบอลนะครับในส่วนของ 4 หุ้นสวิงวันนี้อย่าลืมศึกษาทำการบ้านนะครับดูเรื่องของกราฟดูแนวรับดูแนวต้านรวมถึงจุดคัดด้วยเพื่อจะใช้ข้อมูลเหล่านี้มาประกอบในการซื้อขาย 4 หุ้นสวิงในวันพรุ่งนี้ มาในช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บกันบ้างนะครับโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนักเทคนิคของ Maybank ประเทศไทยวันนี้แนะนำมา 2 ตัว ตัวแรกนั่นคือตัวของคอม7หรือว่าคอม7นั่นเองนะครับรูปแบบของกราฟแล้วคุณอภิวัฒน์บอกว่า กำลังฟื้นตัวนะครับให้แนวรับที่ 30 บาท ถ้าเกิดว่าเอาไม่อยู่เจอกันรับถัดไปที่ 27 บาท 50 สตางค์สำหรับแนวต้านอยู่ที่ 33 บาท ถ้าเกิดว่าผ่านไปได้ทะลุกันเจอกันต้านหน้าที่ 36 บาท วันนี้ราคาหุ้นของคอม7ปิดที่ 30 บาท 75 สตางค์เพิ่มขึ้น 50 สตางค์คิดเป็น 1.65% ส่วนสูตรแซบตัวที่ 2 ที่คุณอภิวัฒน์แนะนำนั่นคือของ PTG นะครับเรียกว่ารูปแบบของกราฟแล้วคุณอภิวัฒน์ว่า เริ่มเห็นการสร้างฐานนะครับให้แนวรับที่ 14 บาท 70 สตางค์แนวรับไปที่ 13 บาท 70 สตางค์สำหรับแนวต้าน PTG อยู่ที่ 15 บาท 50 สตางค์ถ้าเกิดว่าผ่านตีทะลุได้ เจอกันต้านหน้าที่ 16 บาท 30 สตางค์วันนี้ราคาหุ้นของ PTG ปิดที่ 14 บาท 80 สตางค์ลดลง 30 สตางค์คิดเป็น 1.99% นะครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ถ้าเกิด นักลงทุนชอบฝากไลค์ฝากแชร์ในส่วนของ Facebook HOONINSIDE และก็ช่อง YouTube HOONINSIDE ถ้าเกิดอยากติดตามข้อมูลข่าวสารแบบเรียลไทม์สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE.com สำหรับรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ต้องขออำลาท่านผู้ชม ผู้ฟังไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับผม